จ้า มาต่อนะจ๊ะ <laughs> มาต่อว่าเข้ามากรุงเทพฯมื้อแรกเป็นจั่งใดเนาะ ออกมาจากบ้านนั่นคือว่า โอ้ย อยากมาแฮง อยากมาแฮง อยากมาอีหลี เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงหูหิ้ว <laughs> เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงหูหิ้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้พาไปเลยในคืนนั้น เพิ่นพาไปพักอยู่บ้านเพิ่นก่อน แต่ในตอนนั้นก็บ่ได้คิดอิหยัง ก็คือหมายถึงว่า อยากไป อยากไปกรุงเทพฯ เมืองกรุงเทพฯก็คือเมืองสวรรค์ ไปเห็นอิหยังที่ โอ้ เลิศหรู เพอร์เฟกต์อิหยัง เพิ่นก็คิดไปดอก ตามประสาเพิ่นนั่นแหละ ไปนอนอยู่บ้านเพิ่นน่ะคืนหนึ่ง มื้อรุ่นมาเพิ่นจั่งค่อยพาไป พาไปบัดนี้นี่มันไปยามมื้อคืนแหม ตื่นขึ้นมาเนาะ <laughs> ตื่นขึ้นมา นอนอยู่ในรถเด้เนี่ยเนาะ ตื่นขึ้นมาก็สิเหลียวเบิ่ง ใจบ่ดีแล้วตอนนั้น <laughs> ใจบ่ดีแล้ว คือหมายถึงว่า อุ๊ย คิดฮอด คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ ประมาณนี้เนาะ <laughs> คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเด้ ก็นอนอยู่หั่นล่ะ นอนอยู่ในรถล่ะ ก็แนวเมารถเนาะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็จะนอนต่อ เพราะว่าเหลียวเบิ่งแล้วข้างทางแล้วคือสิหมายถึงว่าเวียนหัวจั่งซี้เนาะ จะอ้วก บัดทีนี้ตื่นขึ้นมารอบใดก็สิเห็นตั้งแต่แบบเป็นคลองเป็นป่า เหมือนที่บ้านน่ะนะ เหมือนที่บ้านมันก็ เข้าเมืองนี่ก็คือบ่แม่นเมืองนี่แหม ภาษามันก็ผ่านเมืองเนาะ มันก็เป็นท่งไร่ท่งนาธรรมดา ตื่นขึ้นมาก็ อุ๊ย รู้สึกว่าคิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านประมาณนี้ แล้วไปฮอดบ้านเพิ่นนะ บ้านเพิ่นที่อยู่แหม อยู่ในกรุงเทพฯก็จริงอยู่ แต่มันเป็นคลองสลัมแหม <laughs> คลองสลัม แล้วนึกสภาพสิ นึกสภาพ อุ๊ย ตาย ทำไมมันไม่สวยเลย <laughs> มันไม่สวยเหมือนที่เราคิดเลย พอจะไปฮอดเนาะ นางก็ซึมแล้ว คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อกับแม่ว่าซั่นเถาะ คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ลงไปก็บ่เว้ากับไผ บ่เว้ากับเพิ่น บ่นี่เพิ่นก็สวัสดีแล้วก็แล้วไป แล้วฉันก็นั่งอยู่ <laughs> นั่งอยู่ มันเป็นศาลาน้อยนะ คล้ายๆกับว่าเฮือนเพิ่นติดคลองเนาะ เฮือนเพิ่นติดคลองแล้วมีศาลาน้อย ก็นั่งอยู่หั่นล่ะ นั่งคิดฮอด คิดฮอดไปแล้วก็นั่งแล้วก็หลับ แล้วก็น้ำตาไหล คิดฮอดพ่อกับแม่ <laughs> นึกสภาพตอนตะกี้ว่าซั่นเถาะ <laughs> บ่ นึกถึงมา ไอ้ นึกถึงนะ นั่งนึกภาพออกเลย ไปแล้วก็นอน นอนแล้วก็ไห้ แล้วเจ้าของบ้านเพิ่นก็บอกว่า ไอ้นาง กินข้าวสิ ไอ้นาง มานี่สิ ทำนั่นสิ ทำนี่สิ แล้วในความที่บ่อยากไปอะ คิดถึงบ้านน่ะ ก็ไห้ แม่นบ่ล่ะ ก็ไห้ แล้วเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดหยัง บ่ให้เฮ็ดหยังอยู่เป็นเดือนสองเดือนนะ เพราะว่าหนูคิดฮอดบ้าน จะค่อยต่อเด้อจ้าเด้อ จั่งค่อยต่อ